เปิดฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับสำหรับตู้หกบานคันนี้ นี่ทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยเปิดสี่บานเลยซอยย่อยเป็นสี่ช่องเลยนะครับเซ็ตช่วงล่างเป็นบรรทุก ได้ สี่ถึงห้า ตันเลย สวัสดีครับผมเซลนพอีซูซุ รถบรรทุกคันนี้นะครับสี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อป้ายเขียววิ่งไม่ติดเวลาคันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ทำช่วงล่างเพื่อรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตันเลยก็คือมีการเปลี่ยนล้อกระทะผ่าเสริมแหนบเสริมโช้คนะฮะพร้อมใบวิศวะลงเล่มให้เรียบร้อยคันนี้ติดตั้งตัวตู้เป็นแบบตู้หกบานนะครับ แล้วก็ความพิเศษของตู้หกบานคันนี้ก็คือเปิดทางฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะฮะทางด้านข้างก็คือทางฝั่งซ้ายเนี่ยเปิดสี่บานเลยแล้วก็ทางด้านหลังเปิดอีกสองบานอีกฝั่งหนึ่งจะปิดทึบนะครับปกติแล้วตู้หกบานที่เคยทำมานะครับก็คือจะเปิดโดยรอบเลยคันนี้พิเศษนิดนึงนะครับซอยย่อยทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นสี่บานเลยเพื่อลดพื้นที่ในการเปิดใช้งานในพื้นที่แคบๆนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ต้องการ รถบรรทุกสี่ล้อวิ่งไม่ติดเวลาด้วยแล้วก็เข้าในตอกซอกซอยเล็กๆต้องการพื้นที่เปิดประตูทางด้านข้างในพื้นที่แคบๆนะครับแบบนี้ถือว่าเหมาะกับการใช้งานมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญ เซ็ตช่วงล่างรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ สี่ถึงห้า ตันเลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับสเปคของตัวตู้แบบนี้นะครับตู้หกบานเปิดด้านข้างหนึ่งฝั่งเปิดด้านท้ายหนึ่งฝั่งนะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อป้ายแดงจากโชว์รูมอีซูซุนะครับ นี่นะครับสี่ล้อจดทะเบียนป้ายเขียววิ่งไม่ติดเวลา นี่จดทะเบียนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเป็นป้ายเขียวสเปคตู้นะครับตู้หกบาน นี่ เปิดฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับสำหรับตู้หกบานคันนี้ นี่ทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยเปิดสี่บานเลยซอยย่อยเป็นสี่ช่องเลยนะครับ ข้อดีของตู้ประเภทนี้นะครับเปิดซอยย่อยแบบนี้พื้นที่ในการบรรทุก ก็จะขนถ่ายสินค้าง่ายนะฮะแล้วก็ในพื้นที่แคบๆนะครับก็สามารถเปิดซอยย่อยก็คือประตูแต่ละบานเนี่ยจะพับพับพับ พื้นที่เนี่ยเวลาเปิดมาด้านข้างเนี่ยจะใช้พื้นที่ค่อนข้างจะน้อย ปกติตู้หกบานนะฮะที่เราเคยทำแบบเปิดรอบนะครับซ้ายขวาแล้วก็เปิดท้ายด้วยทางด้านข้างเนี่ยจะซอยแค่แค่สองบานนะครับ นี่เป็นสองบานใหญ่เลย แต่ทีนี้พอทำเป็นแบบตู้หกบานแต่ว่าเปิดฝั่งซ้ายฝั่งเดียวเนี่ยฝั่งซ้ายจะซอยย่อยเป็นสี่บานเลย ฉะนั้นตัวบานพับต่างๆจะจะพับได้ค่อนข้างจะเล็กลงนะครับ นี่ด้านท้าย ก็เปิดได้ปกติอยู่แล้วอีกสองบาน ฝั่งขวานี่เปิดไม่ได้เลยทึบเลย นี่นะครับ นี่หกตู้หกบานแบบซอยย่อย ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะฮะ มาดูในเรื่องของช่วงล่าง คันนี้นะครับ ก็เซ็ตช่วงล่างเป็นบรรทุก ได้ สี่ถึงห้า ตันเลย นี่สำหรับของเซ็ตของช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนโช้คให้อยู่แล้วนะฮะ หน้าหลังเนี่ยโช้คโช้คแบบนี้เลย เป็นโช้คขนาดใหญ่เลย แล้วก็เสริมแหนบ เสริมแหนบให้ทั้งหมดอีกสามแผ่นนะครับ ทางด้านท้าย หน้าเสริมหนึ่งแผ่น ด้านท้ายเนี่ยเสริมสามแผ่น แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ ล้อกระทะผ่าพร้อมยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง ตัวนี้ก็ต้องต้องใส่ตัวนี้เลยนะฮะ ถึงจะสามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตันเลย เพราะว่าถ้าเป็นล้อเดิมกระทะเดิมที่มาจากโรงงานเอาไม่อยู่นะครับ สี่ถึงห้า ตันเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องการเสริมแหนบต่างๆ เรา ลงทำใบวิศวะลงเล่มให้เรียบร้อยนะฮะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง คันนี้ตัวตู้นะครับ สูงสองเมตรสิบนี่ความสูงเนี่ยสังเกตง่ายๆ ตัวตัวตู้เนี่ยจะเลยบังลมหัวเก๋งไปนิดนึงสองเมตรสิบ กว้างปกตินะครับ กว้างสองเมตรถ้วน ความยาวคันนี้ก็สามเมตรยี่สิบความยาวของตัวตู้ ความสูงเลือกได้ ความยาวเลือกได้ แต่ว่าความกว้างไม่อยากให้เกินสองเมตรถ้วนนะฮะ เพราะว่าย้ำกันอีกนิดนึง ถ้ากว้างมากนี่ พื้นที่ตรงนี้มันจะไปต้านลม นี่นะครับ มันจะทำให้รถเราเวลาขับเหมือนกับรถเรามันจะโค้งนะครับ เพราะว่าลมมันจะต้านตัวตู้อยู่ตลอดเลย เนี่ยแบบนี้กำลังสวยเลย เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ สี่ล้อป้ายเขียววิ่งไม่ติดเวลานะครับ ทำน้ำหนักเซ็ตน้ำหนักทำช่วงล่างรองรับได้ที สี่ถึงห้า ตันเลย ยังไงลูกค้าที่สนใจก็โทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า นะครับ เซลนบอีซูซุป้ายแดง รถบรรทุกสี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม